นายกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมันไม่มีเงินเดือนมันทำงานด้วยจิตอาสานอกจากเราทำงานอะไรสักอย่างเราถึงจะได้สตางค์ไม่มีเงินจากภาครัฐไม่มีหน่วยงานจากเอกชนที่จะมาบริจาคให้เราเราไม่เคยรับเปิดบริจาคสองปีเราจัดงานอะไรไม่ได้เลยอย่างที่บอกเรามีแต่รายจ่ายขอความกรุณาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเนี่ยนะฮะหรือว่าใครเห็นอกเห็นใจสมาคมนะครับพวกเรามีอาชีพสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยสร้างเสียงหัวเราะไม่ได้สร้างความแตกแยกให้ใคร จริงๆเราไม่ไม่เคยไม่เคยตัดสินใจด้วยตัวเองเลยนะ คือตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้บอกว่า คือตอนนั้นผมเป็นรองรองนายกรองพี่ยอง แล้วพี่ยองก็ ลงจากนายกเพราะว่าไปเดินทางเส้นของการเมือง ฉะนั้น กติกาของทางสมาคมเนี่ยเราจะไม่ให้หมู่มวลสมาชิกไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง พอพี่ยองออกปุ๊บก็ตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งรองนายกเป็นรองพี่ยองก็ต้องขึ้นมาเป็นรักษาการนายกโดยโดยปริการโดยโดยโดยเขาเรียกอะไร โดยปกติอะต้องขึ้นเป็นรองนายก แล้วหลังจากนั้นคือก็ต้องมาทำงานโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะเป็นนายก จนกระทั่งมา มาทำงานใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่งเมื่อปีประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือมาทำงานแล้วก็ได้ได้ตอนนั้นยังไม่มีโควิดก็ได้เงินมาเกือบเกือบล้าน แล้วก็มาเจอโควิดเราก็ทำไงอะมัน ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วผู้ใหญ่เขาก็เลยเห็นความว่าเราตั้งใจ คือเวลาผมทำอะไรแล้วผมตั้งใจแล้วผมทุ่มทุ่มเต็มที่อ่ะ
ครับ
คือทุ่มเต็มที่พอผู้ใหญ่เขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยเห็นความตั้งใจของเรา
ครับ
ก็เลยได้รับการสนับสนุนอย่างที่เห็น
ขออนุญาตถามที่ผ่านมาเราได้เงินหนึ่งล้านแล้วเรามีการเอาไปช่วยเหลือศิลปินตลกอะไรยังไงบ้างครับในขณะที่เราดำรงตำแหน่งในสองปี
คือเอ่อหักค่าใช้จ่ายแล้วมันเหลือประมาณ เจ็ดแปดแสน
ครับ
นะเจ็ดแปดแสนเราก็ช่วยสมาชิกที่เจ็บป่วย เสียชีวิต แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับว่าเราเวลาไปเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีกระชงกระเช้าอะไรก็เงินในส่วนเนี้ย นะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ประจำที่ดูแลเรื่องเอกสารอะไรพวกนี้ประจำอย่างว่าแหละที่บอกว่า นายกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมันไม่มีเงินเดือน
ครับ
มันทำงานด้วยจิตอาสา นะฮะนอกจากเราทำงานอะไรสักอย่างเราถึงจะได้สตางค์
ครับ
นะครับผมไม่มีเงินจากภาครัฐไม่มีหน่วยงานจากเอกชนที่จะมาบริจาคให้เราเราไม่เคยรับเปิดบริจาคอะ
เหมือนเหมือนเมื่อกี้พี่จุติก็บอกว่าเราต้องควักควักเนื้ออีกด้วยสองแสน
เงินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้มันก็ มันก็เป็นการสำรองพูดง่ายๆว่าเป็นสำรองจ่ายเพราะสองปีเราจัดงานอะไรไม่ได้เลยอย่างที่บอกเรามีแต่รายจ่ายเดือนหนึ่งก็ สองสามหมื่นสองสามหมื่นเนี่ยสองปีกว่ามันก็ไล่ตังค์นะ ใช่ไหมพอตรงนี้บางทีนายกก็ต้องสำรอง นะอย่างการจัดงานนี้อย่างวันนี้มีการเลือกตั้งเงินในสมาคมไม่มี แต่เรามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เรื่องอาหารการกินเรื่องนู่นนี่นั่นมั่งน้องๆเอาเวทีมาช่วยเขาแสดงน้ำใจเราก็ต้องแสดงน้ำใจกลับกับเขา
ครับ
แบบเนี้ย
คือตอนคือตอนนี้เงินในสมาคมก็คือไม่มีติดลบ
แล้ว
ตอนนี้ติดลบอยู่ครับตอนนี้ติดลบอยู่ครับ
ทางตัวพี่โอบะอยากได้ให้ผู้ใหญ่หรือคนไหนใจดีอะไรอย่างเงี้ยอยากมายื่นมือช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมยินดีไหม
ก็ล่าสุดเนี่ยผมไปคุยกับท่าน รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะนะท่านก็ช่วยเหลือในเรื่องของ เอ่อเงินเยียวยา นะฮะเกี่ยวกับศิลปินตลกเนี่ยผมก็ยื่นไปแล้วท่านก็ช่วยมาแล้วก็โครงการต่อไปก็คือจะขอความกรุณาจากท่านนะว่า ถ้าเกิดมีการเปิด เปิดแล้วโควิดมันเปิดประเทศมันเปิดอะไรเงี้ย ขอให้ ให้สมาคมได้ทำงานบ้างเช่นมีงบประมาณอะไรก็ขอขอความกรุณาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเนี่ยนะฮะหรือว่าใครเห็นอกเห็นใจสมาคมนะครับ อยากจะให้สมาคมศิลปินตลกผู้ที่สร้างรอยยิ้มให้กับประเทศไทยผู้ที่ให้สมญานามว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ย พวกเรามีอาชีพสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยสร้างเสียงหัวเราะไม่ได้สร้างความแตกแยกให้ใคร นะฮะผมคิดว่าถ้าถ้าประเทศมันเปิดเนี่ยนะประเทศมันเปิดแล้วเขาสามารถให้จัดงานได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะขยับขยายอะไรได้ สามารถที่จะมีการพูดคุยจัดงานการกุศลอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งที่ทางวัดเนี่ยวัดรางมันโดยหลวงปู่แพ้วปาวโรเนี่ยท่านก็พร้อมที่จะให้ใช้สถานที่ในการจัดงานเพื่อที่จะหารายได้เข้าสมาคมบ้างอะไรนะฮะ
อย่างอย่างปีที่ผ่านมามันจะมีข่าวแบบ ศิลปินตลกตกอับไม่มีอะไรอย่างงี้เยอะมากเลย
พอคำว่าเพื่อนร่วมอาชีพเราลำบากเนี่ยข้อที่หนึ่งเราหดหู่ใจนะอยากช่วยอะคืออยากช่วยทุกคนอยู่แล้วคนที่ลำบากจริงๆนะ แต่มันก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของสมาคมอ่ะอย่างคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเราช่วยปีละครั้ง เราคนเสียคนเสียชีวิตเนี่ยเราช่วยหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยมีครับบางคนก็มีมาต้นปีป่วยกลางปีป่วยอะไรเงี้ยแต่ก็บอกว่า มันมันช่วยไม่ได้จริงๆนะของระเบียบอะแต่ก็นอกเหนือจากนั้นคำว่าเพื่อนร่วมอาชีพมันก็ อาจจะข้อคนนู้นมั่งคนนี้มั่งแล้วก็ช่วยก็แต่ก็ไม่เต็มมาตราที่เราตั้งไว้คือ ห้าพัน บาทต่อปี มีช่วยบ้างครับมีช่วย
ความกดดันอะไรยังไงมันเยอะไหมคะ
โอ้โห ก็บอกแล้วบอกว่าตั้งแต่สมัยนายก นายกพ่อเป็ดดรธัญญาโพวิจิตรมาเป็นจันดีดอกมะดันจันดูดอกกระโดนทั่วและเชิญยิ้มย่องลูกยี่เนี่ย คือทุกคนเราเนี่ยเอ่ยเอ่ยชื่อแล้วคนรู้จักหมด แต่โอบะเสียงเหน่อเนี่ยคำถามตามหลังมาคือเฮ้ยไอ้นี้ใครวะ ไม่รู้ ไม่รู้จักหนึ่งการที่เราไม่มีคนรู้จักเนี่ย มันก็ลำบากนะจะไปห้าสปอนเซอร์จะไปห้าอะไรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาช่วยเนี่ยลำบากนะ กว่าจะอารัมพบทกว่าจะบอกว่าผมเป็นนายกนั่น นี่นั่นผมก็ได้ท่านประธานมัมนี่แหละต้องบอกสื่อตามตรงนะฮะ ประธานมัมเป็นคนที่มีพระคุณกับผมอย่างมากมหาศาล เพราะว่าพี่มัมมีคนรู้จักทางประเทศพอเวลาพี่มัมบอกว่าเฮ้ย บ้าเองไปห้าคนผู้ใหญ่คนเนี่ยมันก็จะมันก็จะง่ายขึ้น